พระโพธิสัตว์ราหูเทพอสุรินทร์ บารมีของท่านเป็นที่กล่าวถึงทั้งในตำนานและในปัจจุบัน ผู้คนมากมายจากวงการบันเทิงและวงการธุรกิจ ทั้งดาราหรือนักธุรกิจส่วนใหญ่ จะบูชาพระราหูเพื่อเพิ่มโชคลาภและความร่ำรวย ด้วยอิทธิพลของเลข 8 ขององค์พระราหูจะช่วยแก้ไขเรื่องร้ายกลายเป็นดี โดยเฉพาะผู้ที่มีปีชง หากบูชาพระราหูตั้งแต่ต้นปีอย่างสม่ำเสมอ จะส่งผลให้ทิศทั้ง 8 ของพระราหู ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัย และเสริมดวงชะตา พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ผู้ใดปรารถนาความสำเร็จก็จะสมหวังดังใจนึก เราไหว้พระราหูเพราะว่าพระราหูท่านรู้จักด้านมืดและความชั่วต่างๆดี การบูชาเคารพนับถือท่าน ความชั่วร้ายอัปมงคลต่างๆ ก็ย่อมรู้จักพระราหูดี และไม่กล้ามาต่อแย เมื่อความทุกข์ความไม่ดีต่างๆจะเข้ามา สิ่งชั่วร้ายนั้นก็เกรงกลัวบารมีของพระราหู ชีวิตก็จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากหนักก็ผ่อนเป็นเบา แม้ว่ารูปกายแห่งพระราหูจะดูดุดันน่ากลัว แต่คุณธรรมภายในนั้นกลับตรงข้าม พระราหูเป็นเทพอสูรที่บำเพ็ญบารมีเพื่อบรรลุพระโพธิญาณมานับชาติไม่ถ้วน ภายในจิตใจนั้นมีแต่ความปรารถนาดีต่อมวลมนุษย์ จึงเป็นคติสอนให้พิจารณาว่าอย่ามองที่รูปกายภายนอก พระคัมภีร์อนาคตวงศ์ระบุว่าพระโคดมพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรว่า พระราหูจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า พระนารถสัมพุทธเจ้า นับเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตพระองค์ที่ 5 ซึ่งนับพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระองค์ที่ 1 การบูชาพระราหูจะนำความสำเร็จร่ำรวย หรือมีโชคอย่างดีที่สุด การบูชาจึงให้ใช้ของดำ 8 อย่าง ดังนี้ 1. ไก่ดำ 2. เหล้าดำ 3. กาแฟดำ 4. เฉาก๊วย 5. ข้าวเหนียวดำ 6. ถั่วดำ 7. ขนมเปียกปูนดำ และ 8. ไข่ดำ